สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมิวสิกวันนี้เราจะมาทำศิลปะสิงโตกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งเรามีกรรไกร อุปกรณ์ชิ้นที่สองเรามี กาว อุปกรณ์ชิ้นที่สามเรามีกระดาษสี อุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะใช้วาดวงกลมกันนะคะ นี่ จะเอากระดาษสีมาพับ กันนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็พับครึ่งนะคะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาทากาวกันนะคะ เราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เรามาแปะกันเลย เราแปะแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เรามาทากาวกันก่อน เรามาทากาวกันก่อนนะคะ ก็ได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาตัดกันนะคะ เรามาตัดหน้ากับหูกันนะคะ ต่อไปเราจะมาวาดตากันนะคะ เรา วาด จมูกกันนะคะ นะคะ เราวาดรูปเสร็จแล้วเรามาเราได้มาแบบนี้นะคะ เรามาทากาวกัน เราทากาวเสร็จแล้วนะคะ ถูกันเลยนะคะ เรามาสอดแปะหูกันเลย ว้าย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะสิงโตของน้อง Music เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ พี่ๆน้องๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย